ร่วมด้วยช่วยกัน Feel Good Radio วิทยุเพื่อบริการสาธารณะ สายด่วน 1677 ร่วมแบ่งปันความรู้สึกดีๆ โดย
dtac TriNet มิติใหม่ของ 3 โครงข่ายอัจฉริยะ ชัดกว่า เร็วกว่า บนแบนด์วิดท์ที่กว้างที่สุด เจาะโลกไอที เทคโนโลยีและการสื่อสารใน Happy IT กับศิวิไลสมทรง
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการ Happy IT ทางวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน Feel Good Radio กันต่อนะคะ เราจะไปดูเรื่องของสื่อการเรียนรู้ สื่อเพื่อการเรียนรู้นะคะ ที่จะให้นักเรียนได้เรียนกันในโรงเรียนต่างๆ ตอนนี้เข้าใจว่าน้องๆนะคะ ก็คงจะได้ใช้แท็บเล็ตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีการศึกษาปีที่แล้ว นักเรียนชั้นป.1 ก็ได้ใช้ แล้วก็เห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้แท็บเล็ตด้วย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะครอบคลุมมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าสิ่งที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือว่าปัจจุบันนี้ในแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการผลิตสื่อเพื่อการเรียนรู้นะคะสำหรับในของโรงเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสื่อการสอนเพื่อการเรียนรู้ของที่นี่นี่นะคะ ผลิตออกมาแล้วเนี่ย <coughs> ไปใช้ที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันจะมีการ รองรับนะคะสำหรับหน่วยงานที่จะเข้ามารองรับนี่เป็นหน่วยงานไหน แล้วก็ คุณครูที่ผลิตเองเนี่ยนะคะ ดูแล้วนี่เห็นบอกว่าไม่ใช่เป็นคุณครูด้านไอทีด้วย แต่ว่าเป็นคุณครูที่สอนวิชา คณิตศาสตร์ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไรหรือว่าทำยังไงถึงได้คิดซอฟต์แวร์เพื่อการเรียนรู้นี้ขึ้นมาท่านเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 2 กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเกิดความสนใจอะไรที่ผลิตสื่อการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ผลิตตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ อาจารย์พงศักดิ์วุฒิสันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปกติแล้วอาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับผมสอนคณิตอย่างเดียวครับ
อ๋อคณิตอย่างเดียวด้วยนะคะค่ะแล้วอาจารย์เกิดความสนใจยังไงในการผลิตสื่อการเรียนการสอนนะคะอาจารย์มีความรู้ด้านซอฟต์แวร์ด้านไอทีด้วยเหรอคะหรือว่ายังไงคะอาจารย์ให้เล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นพ่อเด็กนะฮะเด็กโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญนี่ก็ เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีพื้นฐานที่ไม่ค่อยดีนักนะฮะส่วนมากโรงเรียนที่มีชื่อหลายๆก็
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือมีการคัดกรองเด็กที่เขาเรียนไม่ได้อะบางโรงเรียนก็
ค่ะ ค่ะ
กำหนดเกรดจะสูงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะอ่อนๆหน่อยแต่ผมก็หาวิธีที่ให้เขา
อ๋อ ค่ะ
มีเครื่องมือที่จะช่วยให้เขามีผลการเรียนดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
คงเป็น อะไรอะความตั้งใจของผมแล้วก็มีความพยายามที่จะให้เขาได้นะครับ
ค่ะก็เลย
จะเป็นผลไปได้
คิดขึ้นมา
ครับ
อาจารย์ทำมากี่ปีแล้วคะในการผลิตสื่อการเรียนการสอนเองเนี่ยค่ะ
ผมจำว่าผมเริ่มตั้งแต่ปี 39นะตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นเว็บไซต์เนี่ยตั้งแต่โปรแกรมปี 39นะ
โอ้ ค่ะ ค่ะอาจารย์
39ไปอบรมที่ ศูนย์นิเทศทางไกลเมื่อก่อนนี้เป็นกรมสามัญศึกษานี่ก็ไปจับคอมพิวเตอร์ตั้งแต่นั้นมาก็มีความรู้สึกว่าตัวเองมันน่าจะไปทางได้ทางนี้ได้มีความถนัดทางนี้เพราะว่ามันส่วนมากคอมพิวเตอร์นี่พวกโปรแกรมนี่มันเป็นทางคณิตศาสตร์หมดเลยคำสั่งอะไรในการสร้างโปรแกรม
ค่ะ <laughs> อ่าใช่ ค่ะ
มันเข้าทางผมเลยอ่ะ
อืม ค่ะอ๋อเพราะอาจารย์ก็จบเอกคณิตศาสตร์ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็ชอบพวก ใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็ชอบคิดค้นอะไรมันอยากอะไรให้มันมีประโยชน์และช่วยเหลือ
ค่ะ
ตนเองในการทำงานได้เยอะๆใช้เวลาน้อยๆเนี่ยผมเป็นคนอย่างนั้น
ค่ะ
ทำงานได้เยอะๆแล้วก็ใช้เวลาน้อยๆ
อ๋อคืออาจารย์ก็เขียนโปรแกรมต่างๆด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
โอ้โหดีมากเลย ตอนแรกเนี่ยอาจารย์ที่พัฒนาสื่อการเรียนการสอนตัวนั้นขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยนะคะเอาไปใช้กับเด็กนักเรียนได้แบบไหนยังไงคะพอที่จะเห็นภาพตรงนี้ค่ะ
อ๋อเริ่มยุคคอมพิวเตอร์รุ่นแรกก็เป็นจอ Windows 3.11ไงจำได้ไหมถ้าจะทัน
อ่าโห ค่ะทันค่ะอาจารย์ค่ะ
ตั้งรุ่นนู้นน่ะตั้งรุ่นนู้นนะ 3.11 ก็ใช้โปรแกรมเขาเรียกโปรแกรม
ค่ะ
Authorware นะผมก็เขียนไม่ใช่ว่าจะเล่นแต่ธรรมดาถ้ามันวิ่งไปวิ่งมาคือเขียนเข้าไปลึกเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช้ก็เรียกอะไรอ่ะเป็น source code ของเขาอ่ะ
อืม
ถ้าศึกษาตรงนั้นก็เขียนเป็นคำสั่งสามารถสุ่มโจทย์เลขขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้มันได้งานเยอะเด็กก็มีโอกาสที่ได้ฝึกอะไรมากๆมันก็ดีขึ้นนะดี้ขึ้น
โอ ค่ะ
ทีนี้เวลาไปใช้ก็ส่วนมากก็จะให้ออกจอทีวีช่วงนั้นมันจะมีเครื่องแปลงสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เข้าโทรทัศน์ซื้อโทรทัศน์เครื่องใหญ่ๆโรงเรียนก็สนับสนุน
ค่ะ
ก็ใช้อย่างนั้นนะให้เด็ก
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์มีแนวคิดว่าควรจะนำเสนอเนื้อหาอะไรลงไปในสื่อการสอนเนี่ยอาจารย์มองภาพไปที่นักเรียนเป็นหลักไหมคะหรือว่าเอาเฉพาะความถนัดของคุณครูเป็นหลักอย่างนี้ยค่ะอาจารย์
ไม่ใช่อ่ะปัญหานักเรียนเป็นหลักเนี่ยเป็นหลักคือมันผสมผสานกันคือเราถ้าได้เราไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ส่วนมากแค่เด็กเป็นหลักถ้าตรงไหนมีจุดอ่อนผมก็จะแก้ตรงนั้นน่ะไม่ได้ทำเพราะว่าการได้ไปสนใจโดยที่ไม่ได้หวังจะรู้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคนอื่น
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
และช่วยเด็กโดยตรง
คืออาจารย์เอานักเรียนเป็นศูนย์กลางเลยถูกไหมคะโฟกัสไปที่เด็กเลยค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าปัญหาที่จะเกิดโปรแกรมขึ้นมาคือเด็ก
ค่ะ
เป็นสำคัญนะปัญหาอยู่ตรงไหนเราแก้ตรงนั้น
อืม ค่ะนะคะคือให้เด็กเขาได้รายละเอียดแล้วก็มีความเข้าใจที่ครบถ้วนถูกต้องเหมือนกับที่คุณครูเข้าใจในเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่แต่ผมมีแนว้คิดว่าการสอนจริงๆเนี่ยมันสู้คนไม่ได้หรอกคอมพิวเตอร์นะฮะ
โอ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าอุปกรณ์ที่จะสร้างประสบการณ์ให้เขาให้มีความชำนาญนี่ผมว่านั่นมันต้องเป็นเครื่องมือต้องเป็นโปรแกรมที่สร้างโดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยกับส่วนเนี้ย
ค่ะ อืม
อย่างนั้นฮะอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็พัฒนาสื่อการสอนมาเรื่อยเลย
ใช่
จนได้เป็นเว็บไซต์เหรอคะจนเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาตอนไหนค่ะ
ก็ คือตอนนั้นผมก็ไม่มีใครจะเชื่อว่าผมทำได้หรอกผมหาว่าผมเล่นอะไรเงี้ยไม่มีใครเชื่อผมทำได้
<laughs> ค่ะ
ก็ทำจนเกิดชิ้นงานเนี่ยผมไปส่งประกวดเขา3 ชิ้นที่ศูนย์นิเทศทางไกลกรมสามัญเนี่ย
ค่ะ
เขาตั้งไว้5 รางวัลนะผมขออนุญาตไปคุยนิดหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ตั้งไว้5 รางวัลเนี่ย ชนะเลิศ5 รางวัลเนี่ยผมได้มา3 รางวัลในงานเดียวกันเนี่ย
โอ้โห
คนที่ไปดู
ค่ะ
คือก็ได้ซอฟต์แวร์มากล่องหนึ่งเป็นมีแฟลช
ค่ะ
Macromedia Flash เวอร์ชัน5ผมก็มาศึกษาดูปรากฏว่ามันขึ้นเว็บได้อย่างดีเลย
ค่ะ โอ
และมั้นสามารถมา apply เป็นสื่อการสอนได้สุดยอดอ่ะ
ค่ะ
ก็ศึกษามาเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนเห็นประโยชน์ตรงนี้ก็คือ ปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการ อะไรอะสาขาคณิตศาสตร์ประถมศึกษาท่านอาจารย์สมเกียรติเพ็ญทองอ่ะ
ค่ะอาจารย์
ผู้อำนวยการอาจารย์สมเกียรติที่อยู่สสวทท่านเห็นว่าผมทำน่าจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมทั้งหมด
ค่ะ
ท่านยังดึงผมไปอยู่ที่คณิตศาสตร์สาขาประถมศึกษาในเวลาหยุดภาคเรียนนะครับ
ค่ะ โอ
เอาไปช่วยทำต้รงจุดนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผม speed ตัวเองก็ไปอีกระดับนึงเยอะมากเพราะว่ามันมีโจทย์ให้ทำเยอะอ่ะ
ค่ะ โอ
ต้องไปช่วยระดับประเทศแหละ
้ ค่ะโอ้ตอนนี้เว็บไซต์ของอาจารย์นี่นะคะพอดีกำลังอยู่ในหน้าจอด้วยนะคะKruPongsak.net ถูกไหมคะอาจารย์ ค่ะ
ถูกครับถูกครับ
ค่ะ เด็กนักเรียนสามารถเข้าไปฝึกการใช้โปรแกรมฝึกทักษะอะไรพวกนี้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับได้จะมีบางส่วนที่Windows
ค่ะ โอ้
ที่เขาไม่รองรับมันเป็น Windows รุ่นผมทำตั้งแต่
ค่ะ
Windows รุ่นเก่านะตัวหนังสืออาจจะเพี้ยนมันบางตัวบางตัวนะอาจจะเป็นอัดขึ้นไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ส่วนมากทางขวาเนี่ยจะเป็นโปรแกรมตั้งโจทย์อัตโนมัติตั้งโจทย์ด้วยตัวเองสามารถเฉลยได้ปริ้นออกกระดาษ A4 ได้เลยนั่นน่ะ
ค่ะ อืม โอ้โห
ใช้ได้ทั่วประเทศไม่ได้เก็บตังค์
ค่ะอาจารย์
เชิญชวน
แล้ว
เขาครูๆมาใช้ฮะ
นั่นสิคะทำไมเราเพิ่งรู้คะอาจารย์เนี่ยเสียดายมากเลยเพราะว่าบางทีเด็กๆเนี่ยนะคะที่ผ่านไปบางทีก็ไม่เข้าใจเลยนะคะเรื่องของโจทย์คณิตศาสตร์ต่างๆนี่นะคะ จริงๆแล้วเว็บนี้มีนานหรือยังคะอาจารย์เว็บอาจารย์เนี่ย
ใช่ เว็บผมจริงๆผมตั้งมา2 ช่วงนะถ้า
ค่ะ
.net นี่ประมาณ8 ปีแล้ว แต่ถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ยผมไล่มา
อ๋อ
คู่กับเว็บของกรมสามัญเลยนะ
ค่ะ
ตั้งมาพร้อมๆกันเลยนะผมเริ่มเล่นมาพร้อมๆกันตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่นานแล้วอ่ะตั้งแต่สพฐเป็นกรมสามัญศึกษานะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญอาจารย์
ก็เริ่มมา
จะย้ำเลยนะคะที่หน้าเว็บว่าไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กนี่นะคะทำแต่ในเว็บอย่างเดียวก็คือยังไงคุณครูสอนก็ยังดีกว่าอยู่ดีถูกไหมคะอาจารย์
ฮะ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ไม่ทำเพื่อเด็กเก่งๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ทำเพื่อเด็กเก่งเพราะเด็กเก่งเนี่ยมันดีกว่าเหนือขึ้นไปนี้ตรงนี้เป็นพื้นฐานนะเขาไม่ใช่
อ่าเขาเก่งอยู่แล้ว ค่ะโอ
แล้วผมขอคอม้เมนต์นิดนึงในระบบการศึกษาของประเทศเราเนี่ยมันเหมือนกับพีระมิด
ค่ะอาจารย์
ไอ้ส่วนที่ยอดยอดส่วนยอดยอดน่ะนะมันจะมีน้อยมากส่วนชั้นฐานนี่อ่อนๆนี่มันจะมีเหมือนเป็นเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะไปลงทุนตรงยอดยอดอะลงทุนเป็นเยอะๆเลยส่วนยอดยอดอะ
อืม โอ้ค่ะ
มันจะได้เด็กที่จบมาก็จะมีบุคลากรที่เก่งๆน้อย
ค่ะ
ปานกลางก็มีส่วนหนึ่งและส่วนที่อ่อนๆนี่จะมีมากเลยในประเทศเราเนี่ย
อืม
ในส่วนของคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะโอ้ถามนิดนึงเถอะอาจารย์คะในแต่ละหัวข้อนะคะอย่างเช่นการฝึกคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะคะอย่างเรื่อง ตรีโกณมิติเนี่ยอาจารย์ใช้เวลาในการทำแบบทดสอบเรื่องนี้เนี่ยอย่างของชั้นม.3 เนี่ยนะคะค011เนี่ยอาจารย์ใช้เวลานานไหมคะในการคิด
อ๋อมันมี
ค่ะ
แบบทดสอบอยู่แล้วถ้าผมทำใช้โปรแกรมก็ประมาณไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จแหละ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอาจารย์แล้วมันรู้สึกว่ามันได้ผลมากเลยนะคะคือมันมีคำเฉลยแล้วมีวิธีการทำด้วยใช่ไหมคะให้เห็นเลยว่าทำอย่างไร
อ๋อวิธีทำนี่
ค่ะ
บอกเลยว่ามันไม่มีเวลาไปทำตรงนั้น
ค่ะค่ะ
<laughs> ส่วนมากจะให้ครูที่เขาสอนตามโรงเรียนเขาอธิบายกันเองตรงนี้เฉลยมา
อ๋ออาจารย์เฉลยให้เรียบร้อยค่ะ
ส่วนวิธี ใช่ใช่
อืมค่ะ
เฉลยแต่คำตอบเฉยๆส่วนจะผิดจะถูกยังไงเนี่ยผลหน้าที่ของครูดีกว่ามั้ง
ค่ะค่ะแต่ว่านักเรียนนี่สามารถที่จะตั้งโจทย์ได้เองตรงนี้อาจารย์อธิบายนิดนึงว่าตั้งโจทย์ยังไงคะ
ครับ ตั้งโจทย์ได้เอง
ค่ะ
มันมีหลายแบบอะผมก็จำไม่ได้นะ
ค่ะ
มีหลายแบบบางทีก็ให้ใส่องศาไปเองแล้วจะให้ออกมาเงี้ยคลิกให้มันสุ่มขึ้นมาแล้วก็ถ้าจะตอบแล้วถ้ามันแมทจับคู่มันจับคู่กันได้มันก็ถูก
อ๋อ อืมค่ะ
มีหลายมันอาจส่วนมากจะเป็นของม.3 มัธยมนะถึงไม่เกินม.4
ค่ะ
นะไม่เกินม.4 เพราะว่าผมสอนม .4
ไม่เกินม .4 อ๋ออาจารย์สอนม .4 นะคะแต่ว่านี่เรื่อง
ใช่ใช่ ครับผม
เลขยกกำลังของม.1 ก็ยังสามารถเข้าไปฝึกทำได้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ทบทวนให้ของมปลายได้ครับครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้ค่ะอาจารย์คะในเรื่องของการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยอาจารย์ย้ำอีกนิดนึงว่ามันมีความสำคัญยังไงที่เด็กจะได้เข้าใจเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์เพราะว่าคือถ้าเราไม่ตามเราไม่ตั้งใจเรียนตั้งแต่เด็กเนี่ยบางทีพอถึง สักประมาณม.5 ม.6 เนี่ยมันจะยากมากๆเลยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยตรงนี้อาจารย์อยากจะฝึกตั้งแต่ชั้นมไหนคะถึงจะได้ผล
ผมว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของระดับความคิดระดับมันสมองหรือว่า IQ ของแต่ละคนนะผมว่านะ
ค่ะ
เอาพูดง่ายๆเป็นภาษาง่ายๆคือเป็นความถนัดด้วยอ่ะเป็นความถนัดทีนี้การจะฝึกเด็กเนี่ยผมว่าฝึกตั้งแต่เล็กๆก็ดีที่สุด
ค่ะ อืม
ฝึกดีที่สุด
ค่ะ
แต่บางแต่ผมมีแนวคิดเหมือนกับเจ้าของอะไรผมไม่อยากโฆษณานะบริษัทที่เขา เขาอะไรอ่ะที่เขาสอนพิเศษเด็กอ่ะ
ค่ะ
เรื่องคณิตศาสตร์อย่างเดียวอ่ะอันนั้นเป็นเกิดจาก
อ๋อ
คุณพ่อที่มีลูก3 คนน่ะเป็นชาวญี่ปุ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อาจไม่เอ่ยสถาบันครับ
อ่าใช่ค่ะค่ะ
คือ เขามีแนวคิดที่เหมือนกับผมนะ เหมือนกับผมเป๊ะเลยเพราะว่าให้ทำเยอะๆเนี่ยจะเก่งได้
อืม
ทำเยอะๆเก่งได้ผมเคยเจอเด็กประเภทที่ว่าฝึกคณิตศาสตร์อย่างเดียวจากอยู่ม.1 ม.2ก็อยู่กลางๆแล้วพอม.3เนี่ย ผมไม่ฝึกอย่างเงี้ยปรากฏว่าตอนนี้เขาจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ
โอ้
แล้วจากเด็กปานกลางเขาเก่งคณิตศาสตร์ไปเลยเขาบอกเขาฝึกทำเยอะๆคือเขาเชื่อไงเขาผมพูดอย่างนี้เขาเชื่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ เขาเชื่อในการฝึกใช่ไหมคะการฝึกฝน
ใช่ใช่ใช่ฝึกฝนใช่ใช่
บ่อยๆนี่ก็จะช่วยได้ นี่เป็นเคล็ดลับเลยของการเรียนคณิตให้เก่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ มันเป็นธรรมชาติของการเรียนคณิตศาสตร์นะฮะความจำส่วนหนึ่งคือมัน
อ๋อ ค่ะ โอ้
คือสมองเรานี่มันคล้ายๆว่าเรามีหน้าที่กันหลายอย่างแต่อันไหนใช้เยอะก็มันจะเป็น
ค่ะ
คือแหละเพิ่มศักยภาพตรงส่วนนั้นนะ
อ๋อคือสมองก็จะจำเยอะใช่ไหมคะอย่างเช่นเด็กเขาอ๋อเขาคิดเลขพวกคณิตคิดเร็วจินตคณิตพวกเนี้ยอันนี้คือเขาใช้สมองในการจำเลยใช่ไหมคะฝึกจำ
ว่านะ ถูก เหมือน อันนั้นต้องฝึกแต่เล็ก
ค่ะ
ได้ฝึกแต่เล็ก
อืม
ผู้ใหญ่บางคนทำไม่ได้ไหมผมก็ทำไม่ได้เด็กๆที่เขาคิดเลข7 หลักอะไรเงี้ยบวกกันคูณกันเดี๋ยวเดียวอ่ะเขามีเคล็ดลับเขามีวิธีการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์มีปรัชญาในการสอนนักเรียนยังไงคะตอนนี้ม.4 เนี่ยค่ะจะสอนให้เขาเข้าใจสอนให้เขาเอาไปใช้งานสอนให้เขาเอาไปประกอบอาชีพยังไงคะวิธีการของอาจารย์นะคะ
โอ้มันเป็นพลังสมองนะคณิตศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นพลังในความคิดนะถ้าเกิดคณิตศาสตร์ดีก็หมายความว่าสมองเรามีศักยภาพที่จะคิดอะไรอย่างอื่นได้เยอะแยะ
อืม
ไม่คิดตามเหตุตามผลนะ
ค่ะ
แต่ในส่วนจริงๆถ้าเรามีความถนัดคือพูดง่ายๆโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันคณิตศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
ข้างในเข้าไปคณิตศาสตร์ล้วนๆเนี่ยเป็นคำสั่งอะไรเนี่ยคณิตศาสตร์ทั้งสิ้น แม้วงกลมที่เขียนบนกราฟิกมันก็คณิตศาสตร์หมดเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่า เราคิดว่ามันเกิดจากไฟฟ้าจริงๆมันเป็นคำสั่งที่สั่งคอมพิวเตอร์ด้วยภาษาคณิตศาสตร์ทั้งสิ้นเนี่ย
อืมค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นี่นะคะที่ทางรัฐบาลเขาแจกในส่วนของแท็บเล็ตให้กับนักเรียนได้ใช้เนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าเผื่อว่าเอาไอ้ตัวนี้เข้าไปอยู่ในแท็บเล็ตนี่มันจะได้ไหมคะ
ได้ครับทำได้เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนพวกเครื่องมือที่ในการสร้างมันเข้าไปได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าบางส่วนของผมก็เข้าไปได้แต่ว่าต้องเป็นระบบปฏิบัติการเฉพาะ
ค่ะ ของเขาเลย
ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ก็เคยโดยติดได้รับการติดต่อจากสำนักที่ทำสื่ออย่างเงี้ยให้ไปแต่ผม คงไม่ได้ไปแหละเพราะว่าก็ไปช่วยที่สสวท
ค่ะ
ก็เยอะแล้วใช้เวลาไปเยอะ
อืม แล้วก็ยังมีงานสอนด้วยถูกไหมคะอาจารย์ก็ยังสอนอยู่ด้วย
ถูกครับเป็นครูประจำการสอนเต็มตัวเลยครับ
อ๋อ โอ้โห
สอนเต็มตัว
งั้นเวลาก็คงอาจจะน้อยลงด้วยนะคะ
ฮะแต่ว่าไปตอนปิดเทอมแล้วถ้าไปช่วยที่สสวทนะครับไปทำซอฟต์แวร์ให้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าสถานีกระจายเสียงไปแต่หลายส่วนของประเทศไหมเอ่ย
ไปทั่วประเทศเลยค่ะอาจารย์ไปทั่วประเทศเลยค่ะเหนือกลางอีสานใต้เลยค่ะอาจารย์จะฝากอะไรไหมคะเรื่องนี้อะค่ะ
คือตอนนี้มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเข้ามานะพอดีผมไปนั่งอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเข้ามา คือเป็นโปรแกรมที่ดีมากนะถ้าที่ผมใช้มาครึ่งปีเนี่ยผมรู้จักแค่ครึ่งปีผมจะเล่นได้ทั่วทั่วนที่จะพอจะมาสอนกันมัธยมได้นะฮะ
ค่ะอาจารย์
มันชื่อ GeoGebra นะนี่ไม่ใช่โฆษณาเพราะว่าเขาของฟรีนะฮะของฟรี
ค่ะของฟรีเลยนะคะ
มันใช่ของฟรีแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ
ค่ะ
GeoGebra แล้วเข้าตรงในเว็บผม
GeoGebra ค่ะ
ข้างหน้าเว็บผมมีอยู่
อ๋ออาจารย์จะลิงก์ไปให้เลยใช่ไหม
ดาวน์โหลดมาแล้วได้ใช่ชวนชักชวนให้ครูทั่วประเทศใช้นะครับมีประโยชน์ที่สุดเท่าที่ดูตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
work ก็คือถ้าใช้ภาษาเราก็คือ work มากโปรแกรมตัวนี้
อ๋อ
ถ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดีรับรองว่าจะเยี่ยมเลยแต่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นไหนคะอาจารย์
แล้ว คือได้ตั้งแต่ชั้นประถมยันมหาวิทยาลัยนะ
ได้ทุก อ๋อ
มันมีทุกสาระมีทั้ง ระบบจำนวนนะการดำเนินการของจำนวนพิชคณิต
ค่ะ
เลขาคณิต แล้วก็เรื่องกราฟเรื่องอะไรมัน คือดีมากอ่ะดีมากเอามาใช้มากแล้วก็สามารถทำเป็นเอกสาร
ค่ะ อืม
คือทำเป็นสื่อการสอนได้คือประยุกต์ได้สุดยอดอ่ะ
อ๋อนี่
ผมยอมรับตัวนี้เลย
ค่ะเป็นฟรีค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่แพร่หลายคือตอนนี้เขาตั้งเป็นสถาบันทั่วโลกนะตอนนี้
ค่ะ
ถ้าทั่วโลกเข้าไปจะมี
อ๋อ ค่ะ
community เป็น institute ในแต่ละประเทศนะในอเมริกานี่ก็จะเริ่มตอนก่อนที่ประมาณปลายปีที่แล้วมีสถาบันอยู่แห่งเดียวตอนนี้
ค่ะ
เป็นขึ้นเป็นลูกโป่งเล็กๆในแผนที่เต็มไปหมดทั่วโลกนะตอนนี้
ค่ะ
คือนะไม่ลูกโป่งหมายถึงมีสถาบัน
อ๋อ
GeoGebra อยู่
อ๋อเหรอคะ
อยากให้คนให้ครูไทยใช้นะครับตอนนี้ผมขึ้นเว็บนิดหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ทางซ้ายมือข้างล่างนะครับแต่ว่าต้อง มี
GeoGebra นะคะ
ต้องดูทางซ้ายมือครับ GeoGebra
ค่ะ ก็จะมี ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของอาจารย์พงศักดิ์แล้วก็จะลิงก์ไปที่เว็บ GeoGebra นี้ได้เลย
มันเป็นไอคอนขาวๆอยู่ตรงกลางๆนะ GeoGebra เนี่ยลิงก์ไปดาวน์โหลดลงมาเล่นได้เลย
นะคะ อ๋อ ค่ะ
และเป็นของฟรีด้วยครับฟรีทั่วโลกแล้วก็จะมีคนบริจาคไปถ้ามี50เหรียญเขาก็จะขึ้นชื่อให้เลยนะ
อ๋อค่ะก็คือลักษณะว่าใครมีมากมีน้อยก็บริจาคให้เข้าไป
ตอนนี้
ไม่มีตังก็เล่นฟรีค่ะ
ใช่ก็ไม่ใช่ถูกต้องครับเป็น freeware
อ๋อ เป็นฟรีซอฟต์แวร์
แล้วมันสามารถมาประยุกต์ใช่
ค่ะโอ้น่าสนใจมาก
เอา มาใช้ได้ตรงนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์บ่อยๆว่าเพื่อครูเราจะได้มีเครื่องมือเยอะๆช่วยเด็กให้ฉลาดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะโอ้นะคะใครที่มันมีปัญหาเรื่องภาษาไหมคะอาจารย์อาจจะแบบไม่เก่งภาษาอังกฤษ
แล้วตอนนี้ก็มีเวอร์ชันภาษาไทยแล้วนะครับเขาเพราะว่าถ้าเกิดว่าประเทศใดเป็นสมาชิก
อ๋อมีภาษาไทยด้วยนะคะ ค่ะ
นะของไทยเรามีสถาบันของเราเองแล้วตอนนี้กำลังวิจัยอยู่
อ่าฮะ อ๋อ
มีสถาบันของตัวเองเขาจะมีเป็นภาษาไทยเลยนะครับคำสั่งอะไรเป็นภาษาไทยหมดเลย
ค่ะ อืมนะคะสะดวกสบายด้วย
สวยงาม รูปภาพกราฟสวยงามกราฟิกสวยงามมาก
ค่ะอ่า
สามารถเอารูปเข้าใส่อะไรเนี่ยพวกนิพจน์ทางคณิตศาสตร์นี่พร้อมเพรียง
ค่ะโอ
ให้ดีมากเลยครั้บ
ค่ะ
ก็ปิดเทอมผมก็ได้ไปบรรยายหลายที่เหมือนกันที่จุฬาที่สสวทก็
โอ้ ค่ะ
เขาก็จัดอบรมบ่อยๆผมก็ได้ไปคุยให้ฟัง
อาจารย์ ไม่ได้หยุดเลยนะคะปิดเทอมก็ไม่ได้หยุดเลยนะคะเพราะว่าเป็นผู้ให้ความรู้จริงๆนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
อาจารย์จะฝากอะไรสักนิดไหมคะทิ้งท้ายนะคะสำหรับบรรดาคุณครูก็ได้ค่ะที่อาจจะฟังอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่สนใจเรื่องของสื่อการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันก็คือเราเรียกว่ายุคดิจิตอลแล้วเนี่ยค่ะเชิญค่ะอาจารย์คะ
<laughs> ก็ โอ้มันก็เป็นความจำเป็นระดับหนึ่ง ก็มีไว้ก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ เราก็ใช้ตามโอกาสที่มีก็ได้นะครับไม่ต้องไปฝักใฝ่ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับตามศักยภาพของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรนิดนึงเกี่ยวกับโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญนะ
อืม ได้ค่ะอาจารย์เชิญค่ะยินดีเลยค่ะค่ะ
<laughs> อย่าทิ้งท้ายคือ เมื่อวันที่10มีเหตุการณ์ที่ไม่ happy นะก็จะชื่อโรงเสียงชื่อเสียงโรงเรียนได้ด่างพร้อยไปบ้าง
ค่ะ
ไม่ใช่ที่มีเด็กทำร้ายกันที่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญนะจำได้ไหมท่านดีเจ
อ๋อใช่ใช่ค่ะที่เป็นข่าว
โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญน่ะ
ค่ะค่ะอ่า
ใช่ที่เป็นข่าว
ค่ะเป็นข่าวเลย
คือเด็กพวกเนี้ยวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขาแต่งชุดจอพอวันแรกเลยเด็กที่มีเรื่องกันน่ะ
ชุด ชุดจอพอนี่คือชุดอะไรคะอาจารย์
คือเขามาจากโรงเรียนอื่นไงครับ
อ๋อค่ะ
จอพอคือชุดโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ
อ๋อค่ะเป็นอ๋อแล้วแต่งวันแรกด้วยค่ะ
มาจากโรงเรียน แต่งวันแรกผมยังไม่ได้สอนนักแอะยังไม่รู้จักกันเลยเด็กอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็โอเคมันเป็นความที่รับผิดชอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมันปักจอพอแล้วก็เป็นชื่อโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญแต่อยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงน้อยใจอะนะพูดด้วยน้อยใจนิดนึง
อ่า ค่ะ เพิ่งมาวันแรก ค่ะอาจารย์
ขอบคุณบาง
คอมเมนต์กัน คือข่าวนี้ก็พาดหัวว่าเด็กจันหุ่นคอมเมนต์การแทงสาหัสอย่างเงี้ยค่ะมันเสียแล้วนะคะอย่างเงี้ยอ่า
สื่อบางท่าน ใช่ใช่เพราะยังไงมันก็เป็นจันหุ่นหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าแก้ตัวมันจะว่าแก้ตัวก็ไม่เป็นไรคือบางทีถ้าเป็นโรงเรียนดังๆกว่าจันหุ่นเนี่ยเขาจะปิดเงียบแต่จันหุ่นนี่เปิดเผยชื่อกระจ่างเลย
ค่ะ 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 อืม
ก็น้อยใจนิดนึงแล้วบางโรงเรียนถ้าเกิดเป็นโรงเรียนมีชื่อไหนเขาจะไม่กล้าเอ่ยชื่อใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ก็จะละเอาไว้อ่า
ใช่ แล้วจันหุ่นนี่แหมเสียหมดเลยแต่ว่าอยากจะบอกว่าเด็กสองคนนะมาจากต่างโรงเรียนใกล้ๆใช่โรงเรียนที่ดีๆอ่ะ
ค่ะ มาจากต่างโรงเรียนอ๋อค่ะ แล้วมาจ้าเอกันที่นี่ค่ะอืม
ที่เขายังไงอ่ะผมพูดจะแรงไปหน่อยว่าเขาไม่มีสติปัญญาที่จะ
ค่ะ
ขัดเกลาเด็กพวกนี้แล้วเขายกภาระมาให้โรงเรียนเรา
อ๋อ คือเด็กเข้าไปสอบที่ไหนแล้วไม่ค่อยได้อะถึงจะมาเรียนที่อาจารย์ใช่ไหม
คือเขาคัดออกมาไงฮะคัดออกมาจากใช่เขาคัดทิ้งไง
เขาคัดแล้วอืม คัดทิ้งนะคะโอ้ฟังแล้วรู้สึกเศร้า
โอ้มันฟังแล้วรู้สึกเศร้าไหม
เอ่อ ตอนนี้เด็กนี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ถามคืบหน้านิดหนึ่ง
อ๋อเด็กก็ปลอดภัยก็ไปอยู่โรงเรียน
ปลอดภัยแล้วนะคะ
เอกชนนะเพราะว่าคนที่ดูที่สาหัสนี่ก็เป็นลูกแม่ค้าที่ขายของในโรงเรียนเนี่ย
อ๋อค่ะ โอ้ ค่ะ
โอเคก็อยากจะฝากผู้ปกครองโรงเรียน
เนาะอายุแค่ 15 16
มาอยู่โรงเรียนนี้
ค่ะอาจารย์
เราดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานเลยผมไม่ใช่ว่างั้นนี่แหละจริงๆผมนี่
ค่ะ
ก็ไปอยู่ข้างนอกเยอะ
ค่ะอาจารย์
ไปสอน ครูโรงเรียนดังๆก็ไปบ่อยๆแต่อยู่โรงเรียนที่ไม่มีชื่อแหละเขา
ค่ะ ก็ <laughs> แต่อาจารย์ตั้งแต่สอนก็คืออยู่ที่นี่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
แต่ว่า ผมอยู่มาตั้งแต่ปี 29ก็อยากว่าโรงเรียน
โอ้โหค่ะ
เราก็เด็กก็ไปสอบที่ดีๆได้เยอะนะ
ค่ะ นะค่ะ
คือจากปั้นดินให้มันดาวอะอยากจะใช้คำนั้นจริงๆอ่ะ
ค่ะ โอ้ชื่นชมอาจารย์แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์มากๆเลยนะคะให้กำลังใจโรงเรียนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์พงศักดิ์วุฒิสันครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญนะคะผู้ผลิตสื่อการเรียนการสอนเพื่อการเรียนรู้นะคะอาจารย์เก่งมากท่านผู้ฟังท่านใดลองเข้าไปในเว็บไซต์ของอาจารย์ดูนะคะ www.krupongsak.net ดิฉันเข้าไปเป็นคนที่ 1,755,645 แล้วนะคะคนเข้าไปเป็นล้านแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์นั้นประดิษฐ์คิดค้นในเรื่องของนี่เลยค่ะโปรแกรมเยอะแยะมากมายโปรแกรมฝึกทักษะใครอยากจะได้เลขยกกำลังสองอยากจะเข้าไปดูแบบทดสอบทศนิยมพิกัดใดบนเส้นตรงบวกลบจำนวนเต็มหาหรมครนอุ้ยได้หมดเลยค่ะน่ารักมากๆแล้วก็เก่งจริงๆคุณ KruPong ศักดิ์เคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเว็บไซต์คณิตศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาของสสวทมาแล้วแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best Practice คณิตศาสตร์ของทางสพมกรุงเทพมหานครเมื่อปีที่แล้วด้วยนะคะใครสนใจไปเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์กันหน่อยนะคะนี่เป็นคนที่โอ้โหทำความดีเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้เข้าไปดูเว็บของอาจารย์แล้วรู้สึกว่าโอ้เราน่าจะเห็นเว็บนี้ตั้งนานแล้วนะคะใครที่สนใจพ่อแม่ผู้ปกครองเข้าไปดูนะคะแล้วก็สามารถที่จะสอนลูกๆได้เลยนะคะเด็กได้มีทักษะขั้นพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปค่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาในชั่วโมงหน้ากับรายการ AEC 2015 กันค่ะ
dtac TriNet มิติใหม่ของ 3 โครงข่ายอัจฉริยะ ชัดกว่า เร็วกว่า บนแบนด์วิดท์ที่กว้างที่สุด พบกับ Happy IT จันทร์ถึงศุกร์ทางวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน Feel Good Radio และแอปพลิเคชันร่วมด้วยช่วยกันบน dtac Smartphone
ร่วมด้วยช่วยกัน Feel Good Radio.